สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องคุณยายสายเลาะอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ขอสื่อสารเป็นภาษากลางแล้วกันนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมโบราณสถานเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในจังหวัดร้อยเอ็ด หลายคนคงจะงงนะคะว่า ในภาคอีสานของเรามีโบราณสถานหลายแห่ง แต่ละแห่งก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมาก จึงเป็นที่ถกเถียงกันในปัจจุบันว่า ตกลงแล้วชนชาติไทยมาจากไหนกันแน่ นักประวัติศาสตร์และผู้เกี่ยวข้องทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ก็พยายามหาคำตอบที่จะนำมาหักล้างจากทฤษฎีเก่าที่ว่าชนชาติไทยอพยพมาจากเทือกเขาอันไต หรือทางตอนใต้ของจีน จากการค้นพบโบราณสถานและโบราณวัตถุจากที่ต่างๆ ทำให้นักประวัติศาสตร์ให้ทฤษฎีใหม่ว่า ชนชาติไทยไม่ได้อพยพมาจากที่ไหน แต่ตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศไทยนี้เอง ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงก็คอยติดตามต่อไปนะคะ ค่ะสถานที่จะพาท่านผู้ชมมาชมก็คือ กู่คันธนามนั่นเองค่ะ กู่คันธนามตั้งอยู่ตำบลยางคำ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด มีลักษณะเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เป็นอโรคยาศาลตามแบบวัฒนธรรมเขมรนะคะ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ตามจารึกปราสาทตาพรหม ประเทศกัมพูชา ซึ่งกู่คันธนามเป็นชื่อเรียกขึ้นภายหลัง ตามนิทานชาดกเรื่องคันธนโพธิสัตว์ชาดก ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้ามาโปรดเวไนยสัตว์ บริเวณกู่คันธนามประกอบด้วย อาคารสองหลัง คืออาคารที่ปราสาทประธาน และอาคารบรรณาลัย ด้านนอกกำแพงด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นสระน้ำ ลักษณะสถาปัตยกรรม เป็นแบบปราสาทเขมรที่ใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุในการก่อสร้าง ปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้าปราสาทก่อมุกออกมาเชื่อมกับลานหิน ส่วนด้านหน้าบรรณาลัย พบศิลาจารึกหินทราย จารึกอักษรเขมรโบราณ ภาษาสันสกฤต มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างอโรคยาศาลให้เป็นสถานพยาบาลสำหรับประชาชน รอบนอกอาคาร เป็นกำแพงก่อสร้างด้วยศิลาแลง มีผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กึ่งกลางกำแพงด้านทิศตะวันออกเป็นซุ้มประตู มีรูปกากบาท ก่อด้วยศิลาแลง แต่ส่วนที่เป็นคานใช้หินทรายสีชมพู ภายในประดิษฐานพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรสี่กร ทำจากหินทรายในลักษณะศิลปะเขมรแบบบายน ปัจจุบันสูญหายไปแล้ว ข้ามฝั่งถนนทางด้านทิศตะวันออก จะมีศาลของท้าวคันธนาม มีคนมากราบไหว้ขอพร บนบานให้ได้สิ่งที่ปรารถนา เมื่อได้ตามที่ตนเองปรารถนาแล้ว ก็จะมาแก้บน จะเห็นได้จากมีรูปปั้น ช้างม้าวัวควาย พวงมาลัยเต็มบริเวณศาล คนทั่วไปจากทุกสารทิศ ก็จะมาบนบานเป็นประจำไม่ได้ขาด รถผ่านไปผ่านมา พอมาถึงบริเวณนี้ก็จะส่งสัญญาณ โดยการบีบแตรเสียงดัง นับว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญ และเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาความเป็นมาด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ